เอาครับดีเจหลำ
ครับเอาเลยครับน้องหลำ
ดีเจหลำหลำไม่เต็มที่เอา
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปล่อยมาแล้วครับคู่ชิงชนะเลิศใช่ไหมท่านปลัด
ชิงที่สามครับ
คู่ชิงที่3นะครับเทศบาลตำบลกูเต่ากับอบตแม่ทอมวันนี้ใครจะคว้าตำแหน่งที่3ไปกองนะครับกูเต่าล่องน้ำแดงแม่ทอมอยู่ใต้ด้านล่องน้ำน้ำเงินกูเต่าหรือแม่ทอมแม่ทอมหรือกูเต่าบอกมาว่าคู่กี้สูสีอีกแล้วครับสื่อวิทยุของเราชัดเจนพี่เดนบูลบอกว่าคู่กี้สูสีคู่ชิงที่3ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะได้คว้าตำแหน่งที่3ไปกองที่3กับที่4มันแข่งขันกันเยอะเลยทีเดียวมาแล้วเว้ยมาแล้ววะน้ำกระจุยกระจายออกมาแล้วครับ45 ปียังแจ๋ว45 ปียังแจ๋วแจ๋วหรือไม่แจ๋วมาแล้วเว้ยน้ำเงินว่ายังไงแดงว่ายังไง
มาแล้วเว้ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างทั้งคู่เพราะเรือก็เป็นเรือกลางขยับกันเข้ามาระหว่างแม่ทอม กับคูเต่าเอาละเว้ยคูเต่าจะขยับเริ่มขยับมาแล้วขยับมาแล้วแม่ทอมเริ่มหนีแต่คูเต่าก็ตีขึ้นมาตีขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมาแรงขึ้นมาก็เริ่มใจลงมาเอาคูเต่าเริ่มแรงแล้วแรงแล้วแรงแล้วตอนนี้ตีมาหลังกันมาเอาละว่าคูเต่ากับคูเต่าแล้วโอ้โห
ไม่เพียงเลี้ยวเหมือนเดิมเรา
ว่าแล้วอาจารย์
ไม่เพีย
เพื่อนบอกขอเป็นพระเห็นว่า
มาเลยระหว่างขุนศึกสุไลมานกับสุวรรณพิพัฒน์ขุนศึกสุไลมานจากหัวเขาอำเภอสิงหนครจะแน่นอนได้หรือไม่ตอนนี้เริ่มที่จะแรงแรงแรงจำระเบิดเถอะมาทั้งคู่ระหว่างสุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์รองลำนอกรองลำนอกรองลำเงินเป็นคนสุวรรณพิพัฒน์รองลำในรองลำในรองลำใดเป็นคู่กี้สูสีขุนศึกจะกลายเป็นขุนศึกได้หรือไม่หรือยังไงสุวรรณพิพัฒน์ไอ้คำตอบเอาละเว้ยเอาละเว้ยสารพัดเราเริ่มมากันแล้ว
โอ้ขุนศึกสุไลมานกับสุวรรณพิพัฒน์หัวเขากับวัดดอนใครจะอยู่ใครจะไปเที่ยวนี้ใครจะได้ก้าวไปชิงชนะเลิศ2 ใน 3เที่ยวเหมือนเดิมคู่กี้สูสีอีกแล้วน้ำเงินนำอยู่ไม่ห่างน้ำเงินนำอยู่ไม่ห่างสุวรรณพิพัฒน์จากวัดดอนชาวถิ่นไม่ยอมทางด้านขุนศึกแล้วจี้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 
เอาละว่าคุณเริ่มมาแรงเริ่มมาแรงเริ่มแรงไปเริ่มแรงคุณสุไลมานสุไลมานเอาละไว้สุวรรณพิพัฒน์สุวรรณพิพัฒน์คุณสุไลมานเริ่มขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วคุณดีมาดีมาดีมาดูดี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 โอ้โห
อย่าบอกนะว่าแค่มิลเดียว
ไม่รู้นะครับต้อง replay คน replay เกาหัวแล้ว เอานะครับ
ครับออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว
เอาแล้วเว้ยเสียงปืนดังดันไปสู่ตองขวาเทวดาอย่างสูงเรือทั้งสองกำลังจะพุ่งก้าวไปสู่เส้นชัยแดงไม่ใช่ใครที่ไหนติดาสร้อยมุกจากอำเภอควนเนียงเจ้าแม่พรไพลินจากระโนดนำอยู่กับเจ้าแม่พรไพลินทีมเรือดีเรือดังเรือเด่นจากจังหวัดสงขลาอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเจ้าแม่พรไพลินหนีโอ้ยโนหนูสลีหนีออกไป
หนีไปแล้วใคร หนีใครแข็งหนีใครเจ้าแม่พรพลินนั้นจงจึกจึกจังจำเข้ามายาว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 หนีหนีออกไปไหวไม่ไหวต้านไม่ไหวสำหรับธิดาช่วย มุกถึงลำเรือน้ำนำห่างไปใครนำใครเจ้าแม่พรไพลินได้ยินแล้วก็เดินจำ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 ถึงลำเรือ เรือพายไม่กลายเป็นเรือดำน้ำ เรือน้ำนอก บอกกันว่าเจ้าแม่พรไพลิน เอาเส้น
ใช่
ครับก็ต่อไปนะครับเป็นเรือเจ็ดฝีพายนะครับ คู่ที่สามพรหมพิฆาต
ดูกันเองครับท่านผู้ชมครับขุนศึกสุไลมานนำอยู่ครับแจ้งมาจากจุดปล่อยตัวลงมาประมาณ200 เมตรบอกว่าในขณะนี้ขุนศึกสุไลมานนำอยู่ไม่ห่างครับผมพิก้าเริ่มจี้มาติดๆอีกแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยขุนศึกสุไลมานว่ายังไงแต่มาแบบสบายๆไปก่อนขุนศึกสุไลมานจากอำเภอสิงหนครเจอกับปากพนังนครคนละนครกันนะครับเอาละครับ
เอาละรู้ว่าใครจะเปิดใบพายก่อนกันก่อนที่จะถึงเส้นชัยใครจะเปิดก่อนกันยังคุมเชิงกันอยู่เอาละไว้ระหว่างคุณสุไลมานกับพงศ์พิฆาตใครจะเปิดก่อนกันใครเปิดเริ่มเปิดมีใครเปิดใบพายเอาละไว้คู่พี่หนีหนีว่าแล้ว ผมพิฆาตเรียกว่าจำยาวๆครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยจากนครศรีธรรมราชอำเภอปากพนังครับผมพิฆาต
ทางด้านขุนศึกสุไลมานครับ คู่นี้ก่อนครับเจ็ดฝีพายกิดากรอยู่ทางด้านล่องน้ำแดงเรือดีเรือเด่นเรือดังจากปากพนังนครศรีธรรมราชเจอกับทางด้านล่องน้ำน้ำเงินเทพรามสูรปากพยูนจังหวัดพัทลุงกิดากรหรือทางด้านเทพรามสูรเที่ยวแรกของทั้งคู่ใครจะอยู่ใครจะไปว่ายังไงปล่อยออกมาแล้วคู่กี้สูสีเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ววันนี้สู้กันต่อไอ้น้องมันจะเป็นยังไงเอาละเว้ยมาละเว้ยกีดากรกับเทพรามสูรใครชนะก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศจำหายมาคู่กี้สูสีคู่กี้สูสี
เอาละเว้ยคู่กี้สูสีดูดีระหว่างเทพรังหรือกับกีดากรปากพนังกับคนดีด้วยนะระหว่างปากพนังกับปากพยูนเอาละว่าใครจะไปปากไหนจะดีกว่ากันปากพนังว่าเริ่มขึ้นมาตีมาหนีขึ้นมาตีมาหนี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 เทพรามาโดนหนีกีดากรขึ้นมากีดากรขึ้นมาเทพรามาโดนหนีกีดากรขึ้นมาหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาโอ้โห
การแข่งขัน สลับล่องน้ำนะครับสุวรรณพิพัฒน์อยู่ทางด้านล่องน้ำแดงขุนศึกสุไลมานอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินขุนศึกสุไลมานนะครับเที่ยวแรกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ต้องชนะให้ได้สุวรรณพิพัฒน์กับขุนศึกสุไลมานมาแบบหายใจลดต้นคอกันอยู่คู่กี้สูสีเลยทีเดียวสุวรรณพิพัฒน์ว่ายังไงขุนศึกสุไลมานว่ายังไงมาจากจังหวัดสงขลาสุวรรณพิพัฒน์ว่ายังไงมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยขึ้นมาคู่กี้สูสีอีกแล้วจี้จี้จี้
เอาละครับเลยไปที่เจ้าหน้าที่จุดเส้นชัยเตรียมตัวให้ดีเตรียมกล้องระวังเอาไว้สำหรับผู้นี้จะต้องมีการคู่ขี้สูสีตัดสินด้วยกล้องแน่นอนระวังสุวรรณพัฒน์กับคุณสุไลมานคุณสุไลมานร่องน้ำเนาะร่องน้ำมาเบิ่งน้ำมองน้ำใจของคุณสุไลมานขึ้นมาขึ้นมาบีกี้จิตขึ้นมาสุวรรณพัฒน์ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วคุณสุไลมานสุไลมานสุไลมานคุณสุไลมานโอ้โห
อย่านะเว้ยอย่ากันนะเว้ย
ไม่แน่นะครับไม่แน่ ไม่แน่นะครับอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดนะครับ
ระหว่างรอผล
พรบดินทร์อยู่ทางด้านล่องน้ำแดง ธิดาสร้อยมุกอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินระโนดกับพวนเนียงว่ายังไงครับธิดาสร้อยมุกเที่ยวนี้ต้องตามตีเสมอให้ได้ไม่นั้นแล้วก็ 2-0 แน่นอนคู่ที่ผ่านมาคู่ที่สูสีเหลือเกินแล้วครับแม่เบียดกันแบบหายใจรดต้นคอเจ้าแม่พรบดินทร์เรือดีเรือเด่นเรือดังจากอำเภอระโนดคลองระโนดและอีกหลายสายน้ำครับวันนี้พร้อมที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้เข้าไปชิงกับสุวรรณพิพัฒน์ซึ่งตอนนี้ปัดหน้าตาแป้งแต่งตัวอยู่แล้ว
เอาละครับระหว่างธิดาสร้อยมุกพายกันมาแบบจ้ำหนักหนักจ้วงลึกๆพายนี้เขาเรียกว่าพายกันแบบขุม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 เชิงกันเข้ามาดูที่ว่าใครจะไปวัดใจใครจะเปิดใบพายเปิดใบพายก็แล้วเจ้าแม่พลพลินเริ่มเปิดก่อนเปิดก่อนแล้วหนีห่างมาเลยทีเดียวเปิดขึ้นมาเข้าเกียร์สองมาจนถึงเกียร์สามแล้วก็บอกกันเขาว่า เจ้าแม่พรไพลินจากระโนด
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ครับก็คู่ต่อไปนะครับเรือเจ็ดฝีพายนะครับ พบกัน
เปลี่ยนร่องน้ำคำเรือเจ็ดฝีพายผมพิฆาตอยู่ร่องน้ำน้ำเงินขุนศึกสุไลมานร่องน้ำแดงสลับร่องน้ำเที่ยวที่สองท่านผู้ชมกองเชียร์ค่อยๆมองค่อยๆดูกันแล้วกันเพราะว่าเขาจ้ำต่างคุมเชิงไม่รู้ใครจะเปิดใบพายก่อนถึงจะถึงเส้นชัยยังไม่รู้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้แน่นอนครับนำกันมานิดๆนำเป็นการคุมเชิงคุมเชิงยังไม่แน่ครับเส้นชัยเป็นเครื่องหมายการันตีใครจะเปิดใบพายก่อนระยะ50 เมตรลุ้นเชียร์ชมแล้วก็ให้กำลังใจ
ผมพิฆาตนะมาแล้วหนึ่งเที่ยวขุนศึกสุไลมานว่ายังไงเที่ยวนี้แพ้ไม่ได้นะครับถ้าแพ้แล้วก็ชิงที่3แน่นอนแต่ตอนนี้กำลังคุมเชิงกันอยู่คุมพิฆาตล่องน้ำน้ำเงินขุนศึกสุไลมานอยู่ทางด้านล่องน้ำแดงเอาละครับผมพิฆาตขุนศึกสุไลมาน
ระหว่าง
ทิ้งห่างประมาณหนึ่งช่วงตัวเลยทีเดียว รอจังหวะอยู่นะครับมาอย่างนี้น่าจะไม่มีปัญหาของทางด้านกรมพิฆาตกรมพิฆาตชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวคุมเชิงกันอยู่แล้วก็ปล่อยให้เรือไหลเรื่อยๆไป ไหลเรื่อยๆไปเข้าเส้นชัยครับกรมพิฆาต
คู่ต่อไปครับประจำทำหน้าที่ไปเทียบทุ่นได้เลยตัวของใครจะสลับร่องน้ำเที่ยวที่สองเพราะเที่ยวแรกเทพรามาถุงจากปากพยูนปากพยูนเจอกับปากพนังเรือดีเรือดังนั่นคือกิยากรจากปากพนังนครศรีธรรมราชส่วนปากพยูนพัทลุงวันนี้มาทะลุงละลุงกันมาว่านั่นคือเทพรามาถุงเทพรามาเอาละเว้ยเอาละวะยัง
แดงหรือน้ำเงินน้ำเงินหรือแดงกีดากรอยู่ทางด้านล่องน้ำน้ำเงินส่วนทางด้านเทพรามสูรอยู่ทางด้านล่องน้ำแดงเที่ยวแรกเทพรามสูรเก็บชัยชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวแต่ว่าเที่ยวนี้ของกีดากรจะทำได้หรือไม่ได้กีดากรทำได้หรือไม่ได้จี้จี้จี้น้ำเงินนำอยู่ครับตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ครับเทพรามสูรเทพรามสูรหนีหนีหนีอะไรไปเทพรามสูร
ดี เอาละว่าเทพรามันถุนว่ายังไงใครนำใครเรามาไปต้องน้ำมันเราว่ากันยังไงยังไงเอาละเว้ยเอาละว่าเทพรามันถุนกีดากรกีดากรกีดากรเทพรามันถุนรามันถุนเทพกีดากรกีดากรกีดากรเทพรามันถุนโอ้โห
ให้มันพันนี้นะครับ
ให้มันได้พันนี้กัน
แน่นอนแล้วครับท่านประหลัดครับประชาชนทั่วไป 45 2 ใน 3 ครับ